รอบรั้วปีศาจแดงเริ่มต้นวันแรกของเดือนแห่งความรักที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นด้วยการอาจไม่รู้สึกครื้นเครงสักเท่าไหร่ผลพวงจากข่าวร้ายในเรื่องของคริสเตียน เอริคเซ่นที่ทางสโมสรยืนยันแล้วว่าจอมทัพโคนมจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแน่นอนและคาดการช่วงเวลาที่จะกลับมาได้คงเป็นราวปลายเมษายนหรือไม่ก็ต้นพฤษภาคมนู่นเลยถือเป็นความเสียหายอย่างมหาศาลสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าเอริคเซ่นถือเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากต่อแดนกลางของปีศาจแดงชุดปัจจุบันและน่าจะถือได้ว่าสำคัญต่อแท็กติกการเล่นของเอริกเทนฮากอย่างมากด้วยการันตีจากการที่เทนฮากเลือกใช้บริการเอริคเซ่นตลอดเวลาจนมีตัวเลขลงสนามให้กับปีศาจแดงมากที่สุดนับตั้งแต่เทนฮากเข้ามาคุมทีมซึ่งตัวเลขการลงสนามรวมทุกรายการของเอริคเซ่นอยู่ที่31เกมแน่นอนว่ามันยังสะท้อนให้เห็นไปในตัวอีกขั้นหนึ่งด้วยว่าการที่เอริกเทนฮากมักใช้บริการคริสเตียนเอริคเซ่นแบบต่อเนื่องนั่นก็อาจเพราะในสายตาของเทนฮากมองว่าคุณภาพในระดับที่เอริคเซ่นนำใส่ลงไปในเกมของทีมมันหาคนที่จะมาทดแทนในระดับคุณภาพใกล้เคียงกันได้ยากขณะเดียวกันประเด็นต่อเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเอริคเซ่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ทิศทางข่าวสารในตลาดการซื้อขายผู้เล่นช่วงหน้าหนาวที่โค้งสุดท้ายแล้วมีชื่อของตัวแทนที่เอริกเทนฮากมองว่าจะเอาเข้ามาเพื่อทดแทนตำแหน่งของเอริคเซ่นไปในตัวและชื่อก็ไปออกที่มาเซล ซาบิเซอร์มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียของไบเยิร์นมิวนิกซึ่งมีรายงานว่าในการซ้อม session ล่าสุดของทีมเสือใต้ตัวของมาเซล ซาบิเซอร์ไม่ได้มาปรากฏตัวที่สนามซ้อมยิ่งกระพือให้ข่าวที่ถูกโยงกับปีศาจแดงดูมีน้ำหนักมากขึ้นขณะที่ในส่วนของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ตอกย้ำในประเด็นข่าวนี้ด้วยการระบุว่าตัวของมาเซล ซาบิเซอร์นั้นต้องการย้ายทีมจริงๆพร้อมระบุโดยอ้างอิงว่าเป็นคำกล่าวผ่านทางเอเย่นของตัวซาบิเซอร์อีกทีว่าตัวนักเตะนั้นจะยิ่งกว่ามีความสุขซะอีกที่ได้ย้ายมาเป็นหนึ่งในโปรเจกต์งานของทีมปีศาจแดงภายใต้ยุคของเอริกเทนฮากขณะที่ตัวของกุนซือดัตกล่าวถึงเรื่องการต้องขาดคริสเตียนเอริคเซ่นไปเพราะอาการบาดเจ็บในช่วง press conference ก่อนเกมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เกมนัดที่ 2 ของรอบตัดเชือกคาราบาวครับคืนวันนี้ว่าตัวของเอริคเซ่นเองก็ผิดหวังอย่างมากและทั้งทีมเองก็ผิดหวังที่ต้องขาดเพื่อนร่วมทีมที่มีอิทธิพลต่อเกมคนนี้ไปแต่ก็ยอมรับว่ามันคือเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลและในฐานะโค้ชตัวเขาเองก็มีหน้าที่ต้องรับมือขณะเดียวกันเมื่อถูกถามเรื่องการลงตลาดในช่วงวัน deadline ที่จะต้องหาคนมาแทนตำแหน่งของเอริคเซ่นหรือไม่หรือว่าพอจะมีผู้เล่นในทีมที่สามารถทดแทนคุณภาพในระดับที่ไม่ห่างจากเอริคเซ่นหรือไม่เทนฮากบอกว่าการลงตลาดวัน deadline ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนและการบาดเจ็บที่ต้องพักนานแบบนี้ก็เหมือนเรื่องที่ไม่มีใครสามารถวางนโยบายการทำงานได้ทันแต่เทนฮากก็ยังเลือกมองว่าในทีมชุดปัจจุบันก็ยังถือว่ามีผู้เล่นที่ดีในแผนกมิดฟิลด์อยู่และก็คาดหวังว่าถ้าสุดท้ายไม่มีการดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาผู้เล่นที่มีอยู่ก็น่าจะพออุดช่องว่างการไม่มีเอริคเซ่นได้บ้างไม่มากก็น้อยมันเหมือนเรื่องที่เติมเต็มไม่ได้เพราะผู้เล่นทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองดังนั้นผู้เล่นคนอื่นอาจจะเป็นการเติมเต็มในแนวทางที่แตกต่างออกไปแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนว่าคริสเตียนเอริคเซ่นสำคัญกับทีมเรามากๆเขาเป็นคนนำคุณภาพเข้ามาสู่แดนกลางและมีรายละเอียดบางอย่างที่ทำให้เขาพิเศษไม่เหมือนใคร ซึ่งมันก็ยากด้วยที่จะเปลี่ยน โดยเฉพาะอิทธิพลกับบอลแดน 3 และบอลจังหวะสุดท้ายของทีม เมื่อถูกสื่อถามว่าแล้วอย่างเฟร็ดล่ะพอจะทดแทนได้บ้างหรือไม่เพราะเฟร็ดเองระยะหลังๆก็มีผลงานที่ไม่ขี้เหร่แถมตัวของเฟร็ดก็เล่นร่วมกับคาเซมิโร่ในทีมชาติบราซิลอยู่แล้วด้วย ตรงจุดนี้เทนฮากระบุว่าในมุมคิดของเขานั้นเฟร็ดคู่คาเซมิโร่ในชุดทีมชาติบราซิลไม่ใช่คู่มิดฟิลด์ที่ย่ำแย่อะไร และมันต้องมีเหตุผลที่ดีอยู่แล้วว่าทำไมการที่ทีมชาติบราซิลมีทางเลือกในการใช้งานคู่มิดฟิลด์ที่หลากหลาย แต่พวกเขาก็ยังเลือกคู่เฟร็ดลงเล่นกับคาเซมิโร่อยู่บ่อยๆ โดยจุดนี้เทนฮากก็บอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงคุณภาพในเกมของเฟร็ดและการมีส่วนร่วมกับเกมของทีมในแบบที่เฟร็ดเป็น ซึ่งแน่นอนว่าเฟร็ดคู่คาเซมิโร่ในมุมของเทนฮากที่กล่าวตอบสื่อไว้เขาระบุว่าเป็นการจับคู่ที่ดีแน่นอนถ้าถึงเวลา นักข่าวยังถามสืบเนื่องไปถึงประเด็นเรื่องของการลงตลาดอย่างบ้าคลั่งของเชลซีว่า ในแง่นี้เทนฮากคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อสมดุลการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอย่างไรบ้างไหมนั้นกุนซือชาวดัตช์ชิงออกตัวก่อนด้วยการระบุว่าเขาไม่ใช่คนที่ชอบพูดถึงทีมอื่นเพราะโฟกัสแค่ทีมตัวเองเท่านั้น เรามียุทธศาสตร์การทำงานของเรา และเราต้องรักษายุทธศาสตร์นั้นเอาไว้ เพื่อพาเราไปยังเป้าหมายที่ต้องการ ชัดเจนว่าเราต้องการฟื้นสโมสรแห่งนี้กลับไปยืนในจุดที่เหมาะสม และเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและดี มันยังสอดรับกับกรอบเรื่องการเงินของทีมเราด้วย เราเริ่มต้นซีซั่นและเราสร้างความต่อเนื่องในแผนงานและยุทธศาสตร์ ผมคิดว่าเราพัฒนาขึ้นในฐานะสโมสร เราพัฒนาขึ้นในแง่ของขุมกำลังและแนวทางการเล่น ผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นผลของกระบวนการการทำงาน เพราะเราอยู่ในกระบวนการที่ถูกต้อง ดังนั้นเราต้องรักษามันให้ต่อเนื่อง ก้าวหน้า และพิสูจน์ได้เห็นในทุกๆวัน จากนั้นก็เป็นเรื่องคำถามเกี่ยวกับแอรอนวันบิซาก้าวาเวคฮอนและฟาคุนโดเปเยสตี้ที่สื่อระบุว่า แต่ละคนก็มีการเล่นที่เป็นแนวทางเฉพาะของตนเอง ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีเมื่อได้รับโอกาส แบบนี้แล้วแฟนบอลสามารถคาดหวังอนาคตระยะยาวกว่านี้ในตัวของผู้เล่นทั้ง 3 รายนี้ได้หรือไม่ เพราะอย่างวานบิซาก้าก็มีข่าวว่าอาจจะโดนปล่อยตัวตลอด ฟาคุนโดเปเยสตี้ก็เหมือนจะเกือบถูกปล่อยยืมไปแล้ว ขณะที่วาเวคฮอตเป็นในส่วนว่าจะมีการซื้อขาดหรือเปล่าในอนาคต เคสของวานบิซาก้าเขาป่วยและบาดเจ็บช่วงต้นซีซั่นทำให้เขาไม่อยู่ในภาพรวมที่ถูกต้องต่อการถูกส่งลงไปทำงาน แต่เขากลับมาในช่วง restart และทำผลงานได้ยอดเยี่ยม มีความคุ้นเคยกับแนวทางของทีมมากขึ้น โดยส่วนตัวผมคิดว่าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น เติบโตแบบเกมต่อเกม ผมมีความสุขกับอารอน ส่วนในรายของเวกฮอตเขาทำได้ดี ในสิ่งที่ผมเองก็คาดหวังอยากเห็นจากการเล่นของเขาอยู่แล้ว แต่ผมก็คาดหวังอยากเห็นสิ่งที่ดีขึ้นจากนี้ ซึ่งมันเริ่มจากกิจวัตรประจำวัน การซ้อมด้วยกันมากๆ และเล่นด้วยกันบ่อยๆ ส่วนในเคสของฟาคุนโดเปเยสตี้นั้นเทนฮากระบุไปในเชิงว่าจะมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น และจะไม่ปล่อยให้ใครยืมตัวไปใช้งาน อย่างที่เคยมีข่าวออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ เพราะหลังทำผลงานในการได้รับโอกาสเป็นตัวสำรอง ดูเหมือนฟาคุนโดเปเยสตี้จะซื้อใจ ซื้อมุมมองที่เทนฮากและทีมงานสตาฟโค้ชให้มองเขาเปลี่ยนไปจากเดิมได้อย่างมหาศาลแล้ว จาก press conference ของเอริกเทนฮากยังมีในส่วนของอัปเดตเรื่องอองโตนี่มาเซียลที่เทนฮากระบุว่ามีโอกาสจะกลับมาสู่ทีมในเกมการแข่งได้แล้ว เช่นเดียวกับในรายของเจดอนซานโชที่หายไปนานตั้งแต่เดือนตุลาคม ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ถูกระบุว่าอยู่ในสภาพพร้อมสำหรับ matchday แล้วเหมือนกัน ส่วนในรายของแม็กโทมิเน่เทนฮากยืนยันว่ายังไม่ถึงเวลากลับมาได้ ในรายของชอกับดาโลอันนี้ก็ยังเป็นคำถามว่าจะพร้อมหรือเปล่าสำหรับช่วงเวลาเส้นตายตลาดหน้าหนาว 2023 ที่เรียกได้ว่าฝุ่นคุ้ง เมื่อคืนที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าประเด็นข่าวของปีศาจแดงถูกผูกไปที่ชื่อของมาเซล ซาบิตเซอร์เพียงรายเดียว และแทบจะเรียกได้ว่าคนตามข่าวต้องเฝ้าจอรอ refresh กระดานกันแทบทุกครึ่งชั่วโมง เพราะมีนักข่าวต่างประเทศในแพลตฟอร์ม Twitter รายงานความคืบหน้าออกมาอยู่ตลอด ส่วนฝั่งขาออกในรอบดึกรายงานจากมาเตโอ โมเลโตระบุว่ามีความพยายามจากทางบาร์เซโลนาที่ติดต่อกับแอนโทนี เอลังกาในเรื่องความเป็นไปได้ว่าบาร์ซ่าจะยืมตัวเอลังกาไปใช้งาน แต่ดีลนี้ถูกยืนยันชัดเจนว่าจะไม่เกิดขึ้นจากฝั่งของปีศาจแดง ขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวที่เป็นเกร็ดเล็กน้อยเพิ่มเติมจากรอบวันที่ผ่านมา เมื่อแดนอังกฤษรายงานว่าณตอนนี้เอริกเทนฮากน่าจะมองอนาคตกับปีศาจแดงแบบระยะยาวไปอีกหนึ่ง step เพราะมีการจับภาพได้ว่าเทนฮากปั่นจักรยาน ซึ่งเป็นช่องทางการเดินทางหลักที่เขามักใช้เสมอ และถือเป็นนิสัยติดตัวของคนเนเธอร์แลนด์เข้าไปสำนักงานที่เป็นเอเจนซี่ในการหาบ้านย่านเกรเตอร์แมนเชสเตอร์ซึ่งย่านที่อยู่อาศัยที่ถูกระบุในหน้าข่าวมีรายละเอียดว่าห่างจากสนามซ้อม 10 กิโลเมตรและห่างจากโอลด์แทฟฟอร์ด 15 กิโลเมตรนี่ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเชิงบวกเพราะดูทรงแล้วเทนฮากคงมองออกว่าภารกิจครั้งนี้จะได้รับวีซ่าให้ไปต่ออีกยาวๆ จึงควรมองหาที่พักอาศัยที่เป็นส่วนตัวไว้ซะตอนนี้เลยจะดีที่สุด แล้วมันยังถือว่าไปสอดรับกับความคิดเห็นล่าสุดของรอยคีนอดีตกัปตันพันดุของสโมสรที่เพิ่งจะออกมาแสดงความเห็นโดยส่วนตัวว่าตนเองนั้นมั่นใจอย่างมากแล้วว่าในเวลานี้เอริกเทนฮากนี่แหละคือคนที่ใช่เพราะด้วยการทำงานในหลาย ๆ ทางที่ผ่านมาไปจนถึงระเบียบวินัยที่ชัดเจนกับการทำงานแบบตรงไปตรงมาถือว่าถูกอกถูกใจรอยคีนในเวลานี้อย่างมากแม้ย้อนไปก่อนหน้านี้ในเคสของคริสเตียโน่ โรนัลโดรอยคีนจะมีจุดยืนโน้มเอียงไปทางฝั่งของโรนัลโดก็ตามแต่ในภาพรวมการทำงานโดยเฉพาะในการแก้ไขสิ่งต่างๆที่เคยเป็นปัญหาของสโมสรตรงจุดนี้ทำให้รอยคีนระบุว่ามันไม่อาจปฏิเสธข้อเท็จจริงได้ว่ากุนซือชาวดัตช์คนนี้ทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆทีนี้กลับไปที่ประเด็นข่าวของมาเซล ซาบิตเซอร์พอถึงช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานอัปเดตเพิ่มเติมว่าทีมงานของทางปีศาจแดงเดินทางไปคุยกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาก็มีข่าวมาจากทางโฟเรนเพเทนเบิร์กนักข่าวค่ายสกายสปอร์ตเวอร์ชันเยอรมันรายงานว่ามาเซล ซาบิตเซอร์เตรียมพร้อมอยู่ที่สนามบินมิวนิกแล้วส่วนอีกแหล่งข่าวก็รายงานในเวลาไล่เลี่ยกันว่าตัวของซาบิตเซอร์นั้นมีการ book flight บินเอาไว้แล้วและจะเดินทางจากมิวนิกมาแมนเชสเตอร์โดย flight ส่วนตัวสอดรับกับข่าวจากเจมส์ดักเกอร์ที่รายงานว่าซาบิตเซอร์จะเร่งเดินทางมาแมนเชสเตอร์เพื่อแข่งขันกับเวลาเส้นตายในด้านของเอกสารการลงทะเบียนด้วยซึ่งถึงตรงนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดเชื่อว่าเมื่อคลิปรอบรั้วปีศาจแดงเช้าวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ถูกปล่อยแฟนผีน่าจะได้ข่าวดีรับเดือนแห่งความรักนั่นคือดิวมาเซล ซาบิตเซอร์ที่ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับแต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดพลิกล็อกขึ้นมาก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่างามไส้สุดๆส่วนเรื่องของมาเซล ซาบิตเซอร์เป็นใครมีดีอะไรเก่งในด้านใดเรื่องราวเป็นมาแบบไหนและทำไมเอริกเทนฮากถึงมั่นใจว่าผู้เล่นคนนี้จะสามารถเข้ามาทดแทนตำแหน่งของคริสเตียน เอริคเซ่นได้ฝากเพื่อนๆติดตามได้ในช่วงคลิปเย็นสับหลอกบอกเรื่องเด็ดด้วยนะครับ